รถ Fortuner Leader ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเกรดรุ่น V นะครับจุดเด่นเลยนะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะครับเขามีระบบควบคุมการเปิดปิดและปรับสูงต่ำให้แบบอัตโนมัติไฟตัดหมอกหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี และส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกหลังให้ด้วยครับล้ออลลอยสีเทา two-tone นะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับปรับและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าความพิเศษของกระจกมองข้างนะครับเขาจะมีระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในเวลาลูกค้าขับขี่ครับผมในเกรดรุ่นนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายนะครับไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับฝาท้ายนะครับจะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบป้องกันการหนีบในเกรดรุ่นนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์เตือนขณะถอยรถนะครับแล้วก็จะมีเตือนกันชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง สี่ จุด ภายในตัวรถเป็นโทนสีดำครับในเกรดรุ่นนี้นะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางคู่หน้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์แล้วก็การเล่นเพลงนะครับแล้วก็จะมีสวิตช์ควบคุมหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ครับสำหรับเกรดรุ่นตัว V นะครับก็จะมี paddle shift ที่พวงมาลัยให้ลูกค้าด้วยเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay ยู เอส บี Bluetooth แล้วก็ T-Connect นะครับมาพร้อมกับลำโพง หก ตำแหน่งครับผมระบบเกียร์อัตโนมัติจะเป็นแบบ Sequential นะครับแล้วก็จะมีสวิตช์ปรับโหมดการขับขี่ก็จะมี Eco Mode นะครับก็คือประหยัดน้ำมันแล้วก็ Power Mode นะครับก็คือใช้สมรรถนะสูงของเครื่องยนต์อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้ตามต้องการได้เลยครับแผงสวิตช์ควบคุมด้านฝั่งประตูคนขับนะครับก็จะมีปรับเลื่อนขึ้นลงกระจกทั้ง สี่ บานเป็นแบบออโต้นะครับมาพร้อมกับระบบป้องกันการหนีบระบบปรับอากาศจะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับสามารถปรับความเย็นอิสระแยกซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมีระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ลูกค้าด้วยครับในรุ่น V นะครับเขาจะมาพร้อมกับแท่นชาร์จไร้สายนะครับก็คือ Wireless Charger ครับระบบความปลอดภัยในเกรดรุ่นนี้นะครับเขาให้ถุงลมเสริมความปลอดภัยมาให้ถึง เจ็ด ตำแหน่งครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถ Fortuner Leader V นะครับลูกค้าสามารถรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของแพนนะครับกดติดตามแล้วก็ส่งข้อความหาแพนเดี๋ยวแพนบริการเพิ่มเติมให้ครับ